สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ วันนี้นะคะไอจะมาแนะนำกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งกิจกรรมกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมโปรโมชั่น by Advice นั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ทางเกม Blade and Soul เนี่ยได้จับมือร่วมกับร้าน Advice นะคะ แล้วก็จัดกิจกรรมโปรโมชั่นนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ มีความน่าสนใจยังไง แล้วก็ต้องทำอะไรกันบ้างก็มารับชมกันได้เลยค่ะ โดยระยะเวลาของกิจกรรมโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ 16 มกราคมนะคะ จนถึง 15 กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งความพิเศษของกิจกรรมโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ก็คือมันมีโปรโมชั่นแฝงเข้ามาในกิจกรรมด้วยนั่นเองค่ะ โดยทางร้าน Advice นะคะ ที่เป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะคะ เขาได้จัดโปรโมชั่นส่วนนี้ที่ว่า ผู้เล่นทุกคนนะคะ ที่ซื้อสินค้าที่ร้าน Advice ทุกสาขานะคะ ที่ร่วมรายการนะคะ ครบทุกๆ 500 บาทเนี่ย จะได้รับ item code ภายในใบเสร็จ 1 โค้ดนะคะ แล้วก็สูงสุดเนี่ย 5 โค้ดต่อใบเสร็จนั่นเองค่ะ และเรานะคะก็นำ item code ภายในใบเสร็จเนี่ย หรือจริงๆแล้วก็คือเลขที่ใบเสร็จของเรานะคะ จากการซื้อสินค้าที่ร้าน Advice นะคะ มาเติมเพื่อรับ item code เกม Blade and Soul อีกทีหนึ่งที่เว็บไซต์ของ Advice นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือ พอเราได้ใบเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะซื้อจากทางร้านโดยตรงหรือว่าซื้อทางออนไลน์นะคะ ตรงใบเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเลขที่ใบเสร็จตรงนี้อยู่นะคะ อันนี้คือภาพตัวอย่างเนาะ นำเลขที่ส่วนตรงนี้เนี่ย มาใส่ลิงก์ตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นลิงก์ของทาง Advice นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีเงื่อนไขบอกเอาไว้ค่ะว่า เฉพาะลูกค้าที่ซื้อสินค้าจากร้าน Advice นะคะ ทุกสาขาและ Advice ออนไลน์นะคะ ครบทุก 500 บาทก็จะได้รับ 1 โค้ดนะคะ จำกัดการได้รับโค้ดต่อใบเสร็จเนี่ยคือ 5 โค้ดเท่านั้น แล้วก็ 1 User ID เนี่ยสามารถเติมโค้ดได้ 5 โค้ดเท่านั้นด้วย 1 โค้ดนะคะ สามารถใช้งานได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้น และไม่สามารถเติมซ้ำได้ สามารถเติมโค้ดได้ทางหน้ากิจกรรม F1 ภายในเกม Blade and Soul เท่านั้น แล้วก็ระยะเวลาโปรโมชั่นเนี้ยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 16 มกราคมจนถึง 15 กุมภาพันธ์ค่ะ และกิจกรรมและโค้ดเนี่ยก็จะเปิดให้ใช้งานได้ถึง 15 มีนาคมเลยทีเดียว ก็กดยอมรับเงื่อนไขเนาะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ พอกดยืนยันแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ ใบเสร็จที่เราได้มาเนี่ย เราซื้อจากทางไหน ซื้อจากร้านโดยตรง หรือว่าซื้อจากออนไลน์นะคะ แล้วก็ติ๊กส่วนนั้นไปนะคะ ถ้าจากร้านโดยตรงก็คลิกตรงที่สาขาเนาะ ตรงนี้เราก็ใส่จังหวัดสาขาที่เราซื้อมานะคะ หรือถ้าซื้อจากออนไลน์เราก็ติ๊กส่วนตรงนี้ค่ะ อันนี้เราก็ใส่เลขที่ใบภาษีที่ว่าไปข้างต้นเนาะ แล้วก็รหัสลูกค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราซื้อผ่านทางออนไลน์ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ ทั้งสองอย่างนะคะ เมื่อกดยืนยันแล้วเนี่ย มันจะมีส่วนให้เราใส่เบอร์โทรของเราเนาะ มันก็จะส่ง SMS เข้ามือถือของเราค่ะ ซึ่งตามตรงนี้เลยเขาก็เขียนต่อนะคะ หลังจากที่เราทำการนำเลขที่ใบเสร็จ ใส่ลิงก์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะส่ง SMS เพื่อยืนยันเนาะ แล้วก็จะส่ง item code มาให้เราค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ใบเสร็จเนาะว่าสูงสุดได้เท่าไหร่ก็ตามที่ว่าไปนะคะ ว่าสูงสุด 5 โค้ดต่อใบเสร็จนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเราซื้อ 500 บาทเราก็ได้ 1 โค้ดนะคะ ถ้าเกิดซื้อ 2,500 บาทเราก็ได้ 5 โค้ดแบบพอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเกิน 2,500 บาทขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อ 3,000 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้สูงสุดแค่ 5 โค้ดต่อใบเสร็จเท่านั้นเนาะ พอเราได้ SMS เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำโค้ดใน SMS นั่นน่ะมาเติมใน F11 ภายในเกมนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในเกมนะคะ เมื่อเรากด F11 ขึ้นมาเนี่ย เราก็ทำการล็อกอิน ID Garena ของเราให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คลิกมาที่ไอคอนตรง Blade and Soul X Advice เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราเติมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้โค้ดเรียบร้อยแล้วเนี่ยจาก SMS ของเรานะคะ เราก็นำโค้ดจาก SMS อันนั้นอะมาเติมตรงนี้นั่นเองค่ะ แล้วกดยืนยัน และเราก็จะมีสิทธิ์ในการสุ่มของรางวัลในส่วนนี้นั่นเองค่ะ โดย 1 โค้ดจะสุ่มได้ 1 ครั้งนะคะ นี่ อันนี้ก็คือวิธีการเติมโค้ดของทาง Advice เนาะ ในส่วนต่อมานะคะ เงื่อนไขกิจกรรมที่ 2 นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นผู้เล่นที่ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของทาง Advice ก็ได้ค่ะ หรือไม่จำเป็นต้องเติมโค้ดนะคะ ก็สามารถร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะคะ ก็เท่ากันเลยค่ะ ก็คือ 16 มกราคมนะคะ ถึง 15 กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยเมื่อสำเร็จ quest ตามตารางที่กำหนดแล้วนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการเปิดกล่องฟรี Advice gachapon นั่นเองค่ะ ก็คือสำเร็จ1 quest นะคะ ก็จะได้รับ1สิทธิ์ในการเปิดนะคะ สูงสุด 5 สิทธิ์นั่นเองค่ะ ก็เท่ากับว่าได้วันละ5 quest เนาะถ้าเกิดเราทำสำเร็จหมดเลย ก็จะได้วันละ 5 สิทธิ์เลยทีเดียว แล้วก็ระยะเวลาในการอัปเดตสิทธิ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 15-30 นาทีนะคะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเราทำ quest ของกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว และเราเนี่ยจะเข้า S11 เพื่อมากดสุ่มเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ทำการอัปเดตเนาะก็ต้องรอระบบอัปเดตหน่อยสัก 15-30 นาทีเป็นต้นไปนะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ quest เนี่ยก็จะ reset ทุกเวลา 6 โมงเช้านั่นเองค่ะ นี่ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ นี่ที่ไอทำไปแล้วเนี่ยก็ทำไปแล้ว3 quest นะคะ ยังไม่ได้กดสุ่มเลย ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็น quest ประจำวันของ dungeon นะคะ ว่าทุกๆวันเราทำอะไรได้บ้างนะคะ เขาก็เขียนไว้เลยว่าลงเกาะแห่งพัฒนาการรังมังกรเพลิง ลงหลอมอัคคี ลงหลอมเครื่องจักร แล้วก็หุบเขาอาถรรพ์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดเราลงครบทั้ง5 quest นะคะ หรือ5 dungeon อันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะแบบง่ายหรือแบบยากนะคะ ไอเกาะพันธนาการแล้วก็รังมังกรเพลิง อันนี้ก็ตามเวลาเนาะ ถ้าเราคงครบหมดทุกอย่างเนี่ย เราก็จะได้5สิทธิ์ต่อวันเลยนะคะ แล้วเมื่อเราได้สิทธิ์ตรงนั้นแล้วที่ว่าเนี่ย เราก็มากดสุ่มของรางวัลตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวอาจจะกดเป็นตัวอย่างเนาะ กดเสร็จปุ๊บ มันก็จะสุ่มของรางวัลเข้าตัวเราเลย อันนี้ก็คือของที่เข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เรามีกี่สิทธิ์เราก็กดสุ่มไปค่ะ อันนี้ไอมี3สิทธิ์เนาะ เพราะไอทำไปแค่3ดันก็กดสุ่มไป อันอื่นลงไม่ทัน <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ แต่กี่อย่าง นอกจากเรากดสุ่มของรางวัลแล้วนะคะ ก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่พ่วงเข้ามาด้วยนะคะ นั่นก็คือการสะสมเหรียญแลกไอเทมนั่นเองค่ะ ก็เลื่อนลงมาได้เลยเนาะ ไอเหรียญตรงนี้เนี่ยก็ได้จากการที่เรากดสุ่มรางวัลนั่นแหละ ก็จะเห็นได้ว่าทุกช่องที่เราสุ่มรางวัลนะคะ มันจะมีเหรียญแอดไว้เข้ามาในแต่ละช่องด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการสะสมเหรียญเพื่อแลกไอเทมได้นะคะ โดยจำนวนเหรียญต่างๆเนี่ยมันก็จะเขียนกำกับเอาไว้แล้วเนาะว่าไอเทมอันไหนใช้เหรียญเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะนับตามจำนวนที่เราสะสมนะคะ ก็คือใช้แล้วก็คือหมดไปนะคะ ไม่ใช่เป็นแต้มสะสมค้างนะว่าอุ๊ยฉันทำถึงได้แต้มนี้ได้แต้มนี้ฉันกดกดกดหมดเลยไม่ใช่นะคะ ถ้าสมมติเราอยากได้หินจันทรานะคะ มันใช้5เหรียญนะคะ ถ้าเรากดซื้อไปเลยเนี่ยไอ้ตรงแต้มที่เราเก็บตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไป5เหรียญนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ และถ้าเกิดสมมติเราอยากได้ชุด fashion นะคะ เซตนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือเป็นชุดเซตแจกกันโบราณนะคะ ก็อย่างที่ว่าไปเนาะ ถ้าเกิดการทำ quest มันได้ quest วันละ5ครั้งนะคะ ก็เก็บได้วันละ5เหรียญเนี่ย ถ้าเกิดเราสะสมครบ10วันนะคะ ก็จะได้50เหรียญแล้วก็สามารถแลกชุด fashion ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพ่วงเข้ามาระหว่างที่เรากดสุ่มรับของเนาะ ก็สามารถสะสมรับของรางวัลได้ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมเลื่อนลงมาดูด้วยเนาะก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแนะนำกิจกรรมโปรโมชั่น by Advice นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยทางผู้เล่นนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของกับทางร้านนะคะ ก็สามารถร่วมลุ้นของรางวัลในกิจกรรมนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่เพียงว่าของรางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเวลาในการสะสมเหรียญในการแลกเอาหน่อยเนาะ ส่วนผู้เล่นที่ซื้อของกับทางร้าน Advice อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าได้ของแถมที่รางวัลใหญ่กว่าหน่อยตรงที่ได้โค้ดนะคะ มากดสุ่มของรางวัลใหญ่ได้เลย โดยไม่ต้องสะสมเหรียญให้เสียเวลานะคะ ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ละค่ะสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ครั้งหน้านะคะจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็อย่าลืมติดตามกันเนาะ วันนี้ก็ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
But I'm a heavyweight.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 